ทดสอบยิงกระเบื้องปูพื้น หนา 8 มิลครึ่ง ระยะ 7 เมตร 8 มิลครึ่ง ทดสอบ ยิงลูก 8 มิล ระยะ ยิงลูก 8 มิล ระยะ 7 เมตร 7 เมตรกว่า เป็นระบบลูกเลื่อน ลูก 10 มิล ยิงแผ่นกระเบื้อง แผ่นกระเบื้องหนา 8.5 มิล 4 แรงดึง 8 แรงดึงและยาง 6 มิล 8 แรงดึง พร้อม กระเบื้อง 8 มิล ระยะ 7 เมตร 7 เมตรครึ่ง ลูก 10 มิล ระบบลูกเลื่อน ชุดที่ 2 ระบบลูกเลื่อน 4 แรงดึง ยาง 6 มิล ตัด 18 ระยะชักปีกถึงหน้าไก 92 เซน เป็นระบบลูกเลื่อน กระเบื้อง 8.5 มิล เรียบร้อย ขวดแยม ขวดเฮลซ์บลูบอย ทะลุ ขวดเฮลซ์บลูบอย กระป๋องสเปรย์ ขวดน้ำ ทะลุขวดน้ำ นี่รูเข้า นี่รูออก ทะลุสองทะลุ ลูกกระเด็นออกไปเลย ลูกเลื่อน 10 มิล ระยะ 7 เมตรครึ่ง กระเบื้องหลังคาตาช้าง ทะลุ ทะลุแตกร้าว ใส่สองลูกซ้อนกระเบื้องหลังคา ทะลุ ยังข้องใจอยู่กระเบื้องหลังคา 10 มิล2ลูก ทะลุจริง ทะลุ2ลูกเลย ดัดมิว M150 อยู่ในปี๊บ จ่าย กระป๋องกาแฟ กระเบื้องแผ่นหนา นี้10 มิลครึ่ง 10 มิลอีกนิดนึง10 มิลครึ่ง พร้อม 10 มิลครึ่ง กระเบื้องหนา 10 มิลครึ่ง ระเบิด ยิงลูก หัวเจาะเกาะ อวตารระบบลูกเลื่อน หัวเจาะเกาะ พร้อม ลูกไปไหน มองไม่ชัด ซัดอีกที ข้างปี๊บเป้าสีดำ แผ่นยาง พร้อม ทะลุ สุดเจาะเกาะ 10 มิล เป้าสีดำข้างปี๊บ พร้อม ยิงสองลูก ลูกยาว ไว้ยิงหนูยิงกบ อันนี้ ส่วนด้านท้าย ระบบลูกเลื่อน อวตาร 50 เซนลูกยาว 50 เซน ท้ายปากกา พร้อม ทะลุไปไหนไม่รู้ เข้าเป้า นี่เป็นศรยิงปลา ศรเกาะเงี่ยง แบบไม่ติดเชือกไม่ติดสาย PE เป็นระบบลูกเลื่อนดันท้าย ดันท้ายถอนเกาะเงี่ยง มีแม่เหล็กดูด นี่ ไม่ไหล ศรเกาะเงี่ยง แบบไม่ผูกเชือกท้าย ระบบลูกเลื่อนดันท้าย ดันท้ายถอนเกาะเงี่ยง มีแม่เหล็กดูด นี่ ศรเกาะเงี่ยง ใช้ลูกเลื่อนดันท้าย ใช้ลูกยาง4แรงดึง มีแม่เหล็กดูด ปัก เข้าเป้า ระยะ7 เมตรครึ่ง 7 เมตร 50นี่ศรเกาะเงี่ยง ปัก นี่ศรยิงหนู50 เซน นี่20 เซน โน่นตัว ยาว ทะลุ ตัวนี้ทะลุ เสียบไม้ เสียบไม้ เสียบไม้เมตรอะไร2 เซน หนา2 เซน ไม้สยาหนา2 เซนทะลุ ยาวโน่นเลย สรุปแล้วคืออวตารระบบลูกเลื่อน เหมาะสำหรับ เฝ้าสวนเฝ้าบ้าน แล้วก็ หาอาหาร เอาไม่ออก แรงเกิน นี่ก็ลองดูสิมันจะออกไหม ลูกศรตัวนี้มันถูกสร้างมาให้ดึงออกได้ เนี่ยออกแล้ว เพราะว่ามันไม่มีเงี้ยง เงี้ยงมันไม่นั่นมันเป็นเงี้ยงมน ถูกสร้างมาให้ดึงออกได้ ถ้ามันไปติดพวกตอไม้หรือว่าอะไร เราสามารถ ขยับขยับขยับมันออกมาได้ เพราะว่ามันไม่มีเงี้ยงคมๆ เป็นเงี้ยงมนแบบมน เอาไว้สำหรับยิงหนู ยิงกบ แล้วยิงพวก ที่มีพวกตอไม้ หญ้า พวกเง่าหญ้าเง่าอ้อยอะไรพวกนี้ ยิงแล้วมันจะดึงออกได้ นี่ขนาดไม้ แบบหนาเนี่ย ตัวหนา2 เซน2 เซน ยังดึงออกได้เนี่ย สรุปว่า ปืนหนังสติ๊กรุ่นอวตาร ระบบลูกเลื่อน 10และ8แรงดึง ใช้ยาง8แรงดึง6มิล ยาง6มิล8แรงดึง แล้วก็มียางพม่าเส้นหนึ่ง8แรงดึง ยิงขวด โซดา ยิงขวดแตก แล้วก็ยิงกระเบื้อง10มิลแตก ยิงกระเบื้องหลังคาทะลุ เป็นระบบลูกเลื่อน นี้เป็น อวตาร ระบบลูกเลื่อน ระยะชัก จากปีก ถึงหน้าไก 85 85ระยะปีกถึงหน้าไก87ไม่ใช่85 87เซน87เซน ระยะปีก ความยาวปืน